เปิดเรื่องมาที่หญิงชราคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเวอร์จิเนีย เธอดูแลเหล่าแกะในฟาร์มที่ตอนนี้กำลังตื่นตระหนกกัน ก่อนที่จะกลับเข้าบ้านแล้วเขียนไดอารี่ เสียงหมาป่าหอนดังขึ้น แกะหลายตัวก็ตื่นตระหนก เสียงขวดกระทบกันดังลั่น เหมือนกับมีตัวอะไรบุกเข้ามา ในขณะที่เวอร์จิเนียกำลังหั่นผักอยู่ในครัว เธอก็ได้ยินเสียงพื้นไม้ลั่น เหมือนกับมีใครเดินอยู่ในบ้าน วันจันทร์ ลุยส์และไมเคิลสองพี่น้องได้ตัดสินใจกลับมาที่บ้านของตัวเอง เพื่อมาดูแลแม่ที่มีอาการแปลกไป แต่พวกเขากลับเห็นว่าแม่กับพยาบาลกำลังดูแลพ่อของพวกเธอ ชื่อเดวิด พ่อของพวกเขานั้นโคม่าไม่รู้สึกตัวมาหลายเดือนแล้ว และก็ดูเหมือนว่าเวอร์จิเนียจะไม่อยากให้ลูกๆกลับบ้าน จากนั้นลุยส์ก็ได้ไปหาน้องชายที่กำลังช่วยชาลี ชายแก่ข้างบ้านซ่อมรถอยู่ แล้วชาลีก็ได้มาช่วยดูแลแม่ของพวกเขา ไมเคิลนั้นเป็นห่วงแม่มาก เพราะเธอดูโทรมจัดเลย ตัวของชาลีนั้นได้แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ส่วนลุอิสเป็นสาวโสดที่ใช้ชีวิตตัวคนเดียว ตกเย็นพวกเขาก็ได้มากินอาหารร่วมกับแม่ ซึ่งไมเคิลก็ได้ชมว่าแม่ทำอาหารอร่อย แต่แม่ก็ไม่ได้ดีใจเลย ลุอิสจึงพยายามเปลี่ยนเรื่องคุยให้บรรยากาศมันดีขึ้น แต่เวอร์จิเนียก็ได้บอกว่าที่ทำฟาร์มอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะสามีเธอขอไว้ ก่อนจะเริ่มโทษตัวเอง เธอเผาต้นถั่วสวอดโดยที่ไม่รู้ว่าทำไปทำไม ก่อนที่จะดุลูกๆว่าไม่เคยฟังเธอเลย เคยบอกแล้วว่าอย่ามาที่นี่อีก ก่อนจะไล่ให้พวกเขากลับบ้านไป ต่อมาลุอิสและไมเคิลก็ได้มาคุยกันที่หน้าบ้าน พวกเขาไม่เข้าใจว่าแม่เป็นอะไรทำไมถึงไม่บอก ซึ่งไมเคิลเองก็ไม่อยากจะบังคับแม่ จึงจะรอให้เธอใจเย็นก่อนแล้วค่อยบอก ทางด้านภรรยาของเขาเบกกี้ก็ไม่อยากจะให้ลูกๆขาดเรียนเลยไม่ได้มาด้วย แต่จริงๆแล้วเธอก็ห่วงที่เห็นว่าแม่ของเขานั้นดูแปลกๆไป เลยไม่อยากจะให้ลูกๆมาเจอสักเท่าไหร่ แต่ไมเคิลก็ไม่อยากจะทิ้งแม่ไว้คนเดียว ลุอิสจึงคิดว่าเราควรจะทำอะไรบ้าง กอดแม่บ้าง อาจจะช่วยให้แกดีขึ้น จากนั้นทั้งคู่ก็ได้กลับเข้าบ้านมา แล้วไมเคิลก็ไปอาบน้ำ ส่วนลุอิสก็ได้ไปเอาน้ำดื่ม แต่ไม่ทันไร ประตูหน้าบ้านที่เพิ่งปิดไปก็ได้เปิดเอง ลุอิสที่สังเกตเห็นจึงได้เดินออกไปดู เผื่อว่ามีใครเข้ามา ก่อนจะปิดและล็อก พอเดินกลับมาเธอก็ตกใจที่เห็นว่าแม่ยืนอยู่ เวอร์จิเนียนั้นได้เอ่ยปากถามลูกว่ามีอะไรเหรอ ลุอิสจึงได้บอกว่าแค่ลมพัดน่ะ ทางด้านของไมเคิลเขาได้ช่วยแม่เคลียร์บิลต่างๆ เวอร์จิเนียเองก็มายืนหั่นผักอยู่ใกล้ๆอ่างล้างมือ ไมเคิลจึงได้เดินมาบอกแม่ว่าแม่ควรจะพักนะ แต่เธอก็ยังคงไล่ให้พวกเขากลับไป และบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคิดหรอก สุดท้ายไมเคิลก็ยอมแพ้และไปนอนรอจนกว่าแม่จะอารมณ์ดี คืนนั้นเวอร์จิเนียได้ยืนหั่นผักทั้งคืน เธอหั่นแครอทไปเรื่อยๆ จนหั่นนิ้วตัวเองขาด เช้าวันอังคาร คราบเลือดเต็มอ่างล้างจาน ทั้งลุยส์และไมเคิลต่างร้องเรียกตามหาแม่จนทั่วฟาร์ม ลุยส์จึงได้มาที่คอกแกะ ก่อนจะพบว่าแม่ของพวกเธอนั้นผูกคออยู่ที่นั่นเหล่าแกะพากันแหกคอกออกมา ไมเคิลและลุยส์จึงพยายามช่วยแม่ เอาตัวของเธอลงมา แต่สุดท้ายมันก็ไม่ทัน วันพุธสองพี่น้องสูญเสียแม่ไปไม่ทันตั้งตัว พวกเขาทำได้แค่นั่งเงียบๆอยู่ในบ้าน ในขณะที่ชาลีมาดูแกะแทนสองพี่น้องที่ตอนนี้กำลังเศร้า คุณพยาบาลที่มาดูแลพ่อของพวกเขาก็เห็นสองพี่น้องนั่งเศร้าอยู่ในห้องกับพ่อที่นอนไม่ได้สติ คุณพยาบาลจึงเล่าว่าก่อนหน้านี้เธอไม่ได้อยากจะเล่าอะไร เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ เธอบอกว่าแม่ของพวกเขาจะชอบนั่งอยู่ข้างๆพ่อ แล้วกระซิบคุยอะไรบางอย่าง มันเหมือนมีคนอื่นอยู่ด้วย คุณพยาบาลจึงได้สวดมนต์ให้คู่สามีภรรยานี้มาโดยตลอด เธอจะมาคอยดูแลพ่อแค่ตอนกลางวัน ส่วนตอนกลางคืนก็เป็นเวอร์จิเนียที่ดูแลสามีของเธอเอง แต่แม่ไม่อยู่แล้ว ไมเคิลจึงได้เสนอว่าควรเอาพ่อไปไว้โรงพยาบาล แต่ลุอิสก็บอกว่าเธอจะดูแลเอง พ่อและแม่ต้องการแบบนี้ เธอทำได้อยู่แล้ว จากนั้นลุอิสก็ได้ไปที่โรงเก็บของของแม่ ในนั้นมีหุ่นรองเสื้อและอุปกรณ์เย็บผ้า เธอได้เจอเข้ากับชุดที่แม่เย็บไว้ทำให้ไม่อยากจากไปไหน แล้วสองพี่น้องก็มาช่วยกันต้อนแกะกับชาลี เมื่อเสร็จงานลุอิสก็ได้ขอแวะมาที่ข้างสระน้ำที่ตรงนี้เอาไว้ฝังเจ้าแกะที่ตายไปแล้วลุอิสจึงได้ถามกับไมเคิลว่าแม่คิดจะทำอะไร น้องชายจึงบอกว่าก็ไม่สำคัญหรอก แม่ตั้งใจจะฆ่าตัวตายอยู่แล้วลุอิสจึงได้บอกว่าเราควรจะคุยกับแม่ น้องชายจึงได้เถียงกลับว่าสุดท้ายเราก็ไม่เคยคุยไง ในระหว่างที่สองพี่น้องกำลังเถียงกันอยู่ ชาลีก็ได้เห็นเข้า จากนั้นลุอิสก็ได้เดินมากอดชาลี เธอเศร้ามากจนไม่รู้จะทำยังไง เธอไม่อยากจะเชื่อว่าแม่นั้นจะฆ่าตัวตาย ตกเย็นลุอิสก็ได้มาอาบน้ำ เธอได้ยินเสียงเอียดอาร์ตเหมือนกับมีคนในห้องน้ำ เธอจึงได้ออกไปดู แต่กลับพบว่าเป็นพ่อของเธอที่มายืนมองเธอ แถมดวงตาก็ขาวโพลน เธอจึงได้ร้องขอให้น้องมาช่วย บอกว่าพ่ออยู่ในนี้ แต่พอไมเคิลมาก็ไม่เจอกับใคร เห็นแค่พี่สาวที่นั่งสั่นกลัว จากนั้นทั้งสองก็ได้เข้ามาดูพ่อในห้อง ปรากฏว่าพ่อของพวกเธอนั้นยังอยู่ที่เดิม ลุอิสจึงได้เดินออกไปสูบบุหรี่สงบสติ แล้วไมเคิลก็ได้เจอเข้ากับไดอารี่ของแม่ที่ตกอยู่ตรงเตียงพอดี เขาจึงได้ออกมาหาพี่สาว ก่อนจะบอกว่าเจอเข้ากับหนังสือของแม่ เขาอ่านแค่หน้าสุดท้าย ลุอิสจึงได้ถามว่ามันเขียนว่าอะไร เขาจึงได้อ่านให้เธอฟัง มันบอกว่าฉันรู้ว่าเขาอยู่ที่นั่นในความมืดสนิท ช่วยฉันด้วย เขากำลังจะฆ่าเดวิด เขาจะไม่หายใจอีกต่อไป ไม่มีอะไรจะหยุดมันได้ ปีศาจ เขาต้องการวิญญาณของเดวิด เนื้อหาในสมุดทำเอาทั้งคู่สงสัยและขนลุก วันพฤหัสทั้งคู่ก็ได้มาคุยกันว่าแม่ไปแขวนคอในที่สูงๆขนาดนั้นได้ยังไงคานในคอกมันสูงตั้ง2 ฟุตเชียวนะทางด้านของลุยส์ก็ยังคงอ่านไดอารี่ของแม่แม่เขียนว่าเสียงพูดในหัวเธอมันทำให้เธออยากตายมีคนเข้ามาในห้องเธอพยายามปลุกสามีแต่ก็ไม่เป็นผลเขาปีนขึ้นมาบนเตียงเพื่อทำร้ายสามีและหัวเราะใส่เธอจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปขอดูศพแม่แต่ก่อนหน้านั้นคุณหมอก็ได้เอาไม้กางเขนมาให้พวกเขาหมอเจอมันในกระเป๋าเสื้อของเธอมันเป็นไม้กางเขนที่แจกในโบสถ์ซึ่งลุอิสกับไมเคิลก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะบ้านเขาไม่เชื่อในพระเจ้าเข้าโบสถ์ก็ไม่เคยจะไปมีไม้กางเขนได้ยังไงจากนั้นลุอิสก็ได้กลับมาบ้านดูแลพ่อเหมือนที่แม่เคยทำเธอเห็นว่าพ่อไอเลยเข้าไปปลอบก่อนที่จะพบว่ามีแมงมุมออกมาจากปากเขาลุอิสที่ตกใจก็พยายามจะหาแมงมุมไมเคิลจึงได้เข้ามาดูว่าพี่เป็นอะไรลุอิสจึงได้บอกว่าไม่มีอะไรเธอแค่เจอแมงมุมเมื่อถึงเวลาที่ใกล้จะเข้านอนไมเคิลก็ได้บอกกับพี่ว่าเขาจะนอนแล้วพรุ่งนี้จะไปซื้อของก่อนที่จะแยกกันทางด้านของลุอิสเธอสังเกตเห็นคราบเลือดของแม่บนอ่างจึงได้รีบขัดออกก่อนจะออกไปสูบบุหรี่เพื่อสงบสติอารมณ์แล้วไปนอนข้างๆพ่อทางด้านของไมเคิลที่กำลังนอนอยู่จู่ๆไฟในห้องมันก็ติดเองเขาจึงได้เดินไปปิดแล้วกลับไปนอนต่อแต่ไฟมันก็เปิดเองอีกครั้งเขาจึงเลือกที่จะไปปิดไฟอีกรอบแล้วแอบดูตรงหน้าต่างซึ่งเขาก็สังเกตเห็นว่าแม่ยืนอยู่ด้านนอกทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากแต่พอมองไปอีกทีก็ไม่เจอใครเขาจึงตัดสินใจเปิดไฟโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าแม่นั้นได้มายืนอยู่ข้างหลังเขาก่อนจะหายไป วันศุกร์ลุอิสได้ตื่นมาล้างหน้าแต่พอเห็นหน้าตัวเองในกระจกเธอก็ถึงกับตกใจเพราะมีรอยลิปสีแดงเขียนเต็มหน้าเธอจึงได้รีบล้างหน้าก่อนจะกลับมาดูที่เตียงและพบว่าข้างๆพ่อนั้นมีลิปสติกวางอยู่แล้วโทรศัพท์บ้านก็ได้ดังขึ้นลุอิสจึงได้รับสายแต่ก็ไม่มีอะไรพอเธอวางมันก็ดังอีกรอบแต่คราวนี้เป็นเสียงของแม่เธอในสายบอกว่าเธอบอกแล้วว่าไม่ต้องมาทำเอาลุอิสถึงกับตกใจจนรีบวางสายตัดภาพมาที่ไมเคิลระหว่างทางนั้นเขาได้เจอเข้ากับบาทหลวงคนหนึ่งได้มาที่หน้าบ้านเขาดูเหมือนว่าบาทหลวงคนนี้จะรู้จักกับแม่เลยให้เข้ามาที่บ้านบาทหลวงได้อ่านไดอารี่ของแม่แล้วบอกว่าเขาเคยมาที่นี่และเคยเจอกับแม่ซึ่งเขาก็มาที่นี่เพื่อช่วยแม่พวกเขาแต่ไมเคิลก็ไม่สนใจก่อนจะบอกว่าบ้านของพวกเขาไม่เคยเชื่อว่ามีพระเจ้าอยู่จริงแต่ลุอิสก็บอกว่าแม่เธอเชื่อว่ามีซาตานอยู่ที่นี่ทั้งๆที่ไม่เคยเชื่อมาก่อนบาทหลวงจึงได้บอกว่าเชื่อไม่เชื่อมันก็ไม่ต่างกันหรอกสุดท้ายมันก็มาแล้วซึ่งไมเคิลเองก็ไม่อยากจะฟังบาทหลวงพูดอะไรไปมากกว่านี้เขารู้สึกว่าบาทหลวงงมงายและคงเป็นเขานี่แหละที่มายัดเรื่องพรรค์นี้ใส่หัวแม่ของเขาไมเคิลจึงได้เชิญให้บาทหลวงกลับไปบาทหลวงจึงได้แอบให้เบอร์ติดต่อทิ้งไว้กับลุอิสพอตกกลางคืนลุอิสก็ได้ฝ่าฝนไปที่คอกแกะส่วนไมเคิลก็ได้โทรหาภรรยาเล่าเรื่องต่างๆให้เธอฟังเขานั้นรักแม่มากจริงๆแค่อยากจะกลับมาบ้านหลังเดิมที่เคยอยู่ไม่นึกว่าจะเป็นแบบนี้ทางด้านของลุอิสนั้นก็ได้มาที่จุดตรงที่แม่ผูกคอตายแล้วเริ่มอ่านไดอารี่ของแม่ ก่อนที่ทันใดนั้นจะมีเสียงขวดกระทบกันเหมือนกับมีคนเข้ามาในคอกแต่ก็ไม่มีใครเธอจึงได้กลับเข้าไปคุยกับน้องชายอีกครั้งเธอเชื่อว่าแม่ไม่ได้บ้าเธอก็ด้วยไมเคิลจึงได้บอกว่าเมื่อคืนเขาเห็นแม่ยืนอยู่สนามหน้าบ้านเขารู้ว่ามันไม่ใช่แม่และเขาก็กลัวมากๆไม่อยากจะให้มันเป็นเรื่องจริงกลางดึกไมเคิลสังเกตเห็นพี่สาวมองออกไปที่ประตูบอกว่ามีอะไรอยู่ข้างนอกแล้วลุยส์ก็ได้ลองเปิดผ้าม่านดูพบว่ามันเป็นบาทหลวงเขาบอกให้ทุกคนออกมาข้างนอกไมเคิลจึงได้เปิดประตูบอกกับบาทหลวงว่านี่มันตี 3แล้วแต่ชายชราก็หัวเราะบอกว่าอย่ารอช้าพอลุยส์ส่องไฟไปก็เห็นว่าบาทหลวงมีดวงตาสีขาวโพลนและยิ้มให้อย่างน่าขนลุกเขาถามว่าทำไมหาเชือกผูกคออยู่หรือไงก่อนที่จู่ๆเสียงโทรศัพท์จะดังขึ้นพอทั้งคู่หันกลับมามันก็ได้หายไปแล้วแต่เสียงโทรศัพท์ยังคงดังไม่หยุดด้วยความกลัวลุยส์จึงได้ดึงสายทิ้งและบอกว่าไม่อยากจะได้ยินมันดังขึ้นมาอีกแต่ก็กลับกลายเป็นว่าชาลีเป็นคนที่โทรมาหาพวกเขาเขาพยายามจะเตือนสองพี่น้องแต่ดูเหมือนว่าซาตานจะบุกมาหาเขาแล้วชาลีนั้นได้จ่อปืนไปทางมันซึ่งซาตานก็ได้จำแลงร่างเป็นลุยส์มาแล้วมันก็ได้เอามีดกรีดตัวเองดูเหมือนความเจ็บปวดจะส่งไปหาเขามันมาปั่นหัวเขาว่าเขาเป็นคนฆ่าลุยส์ชายชราจึงทนไม่ไหวสมองมันปั่นป่วนไปหมดซาตานนั้นได้บังคับให้เขาลั่นไกปิดชีวิตตัวเองเช้าวันเสาร์สองพี่น้องได้ออกสำรวจหาว่าบาทหลวงนั้นมาจากทางไหนซึ่งก็ปรากฏว่าพวกเขานั้นไม่เจอรอยเท้าเลยทั้งคู่จึงตัดสินใจจะให้หมอมาดูอาการพ่อจะได้ส่งไปโรงพยาบาลเพราะให้เขาอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วชาลีที่ยังคงไม่เชื่อว่าสิ่งที่เขาเห็นเมื่อวานเป็นสิ่งลี้ลับแม้จะเห็นกับตาทางด้านของลุยส์ก็ได้โทรไปหาบาทหลวงตามเบอร์ที่เขาเคยทิ้งไว้เธอบอกว่าเมื่อวานเขามาหาแต่ดูเหมือนเสียงปลายสายจะไม่เข้าใจว่าเธอพูดถึงอะไรบาทหลวงนั้นได้บอกว่านี่เป็นเบอร์โรงแรมนะเธอน่ะโทรเข้ามาห้องเขาได้ยังไงลุยส์จึงได้บอกว่าเขารู้จักแม่เธอเขาเคยมาที่นี่ที่เทอร์เบอร์เท็กซัสบาทหลวงจึงได้บอกว่าเขาไม่เคยไปที่นั่นตอนนี้เขาอยู่ชิคาโกลุยส์จึงได้ถามไปว่าเขาไม่รู้จักแม่เธอชื่อเวอร์จิเนียเลยเหรอเขาจึงได้บอกว่าเธอล้อเล่นหรือเปล่าเธอชื่อลุยส์นี่รู้ใช่ไหมว่าฉันมีลูกสาวชื่อเธอเองก็เหมือนเสียงเธอก็เหมือนแต่ลูกฉันฆ่าตัวตายไปแล้วลุยส์ที่รู้สึกว่าเสียงปลายสายเริ่มแปลกๆจึงได้วางสายทิ้งทันทีวันเดียวกันเองคุณหมอก็ได้มาตรวจพ่อเขาบอกว่าเขาไม่อนุญาตให้เคลื่อนย้ายได้พ่อของพวกเขาจะตายเอาก่อนถึงทางหลวงซะอีกสภาพเขาไม่ไหวแล้วสองพี่น้องเองก็ไม่ยอมจะพาไปให้ได้แต่หมอก็ไม่อาจปล่อยให้เขาตายบนรถได้กลายเป็นว่าพวกเขาเอาพ่อไปโรงพยาบาลไม่ได้และต้องอยู่ที่นี่ต่อไป ไมเคิลจึงได้คุยกับพยาบาลว่าเธอคงจะเจออะไรมาเยอะ ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการที่เห็นคนคนหนึ่งต้องโดนทิ้งให้ตายอย่างเดียวดาย คุณพยาบาลบอกว่าเธอเชื่อในพระเจ้า ถ้าพวกเขาไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แต่สิ่งชั่วร้ายมักทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ที่บ้านนี้มีความรัก ตอนนี้มีคนต้องการความรักเพื่อคุ้มกันภัย พอตกเย็นจู่ๆแกะทั้งฝูงก็ได้หายไปจากทุ่ง สองพี่น้องจึงได้ไปที่สระน้ำก่อนจะได้เจอเข้ากับกองซากแกะที่นอนตายเกลื่อน สภาพมันน่ากลัวมาก ไมเคิลจึงได้บอกว่าเขาจะโทรหาอีกโรงพยาบาล แล้วหมอคนใหม่จะมาที่นี่ ลุยส์จึงได้พูดซ้ำว่าแม่บอกแล้วว่าไม่ให้มา ทำให้ไมเคิลนั้นหัวเสียมาก ก่อนที่ทั้งคู่จะช่วยกันเผาซากทิ้งก่อนจะเน่า ต่อมาลุยส์ก็ได้ถามกับไมเคิลว่าแกะเหลือกี่ตัว เขาจึงได้ตอบว่า 5 ตัว และกำลังจะมีแกะคลอดใหม่ เขาจึงจะไปดูพวกมันไม่ให้มันตาย แต่ลุยส์ก็ไม่อยากให้ไป ถ้าไปเธอจะไปด้วย แต่ไมเคิลก็อยากให้ลุยส์อยู่กับพ่อ คำพูดของพยาบาลมันยังติดอยู่ในหัว ว่าไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการโดนทิ้งให้ตายคนเดียว ลุยส์นั้นบอกว่าเธอกลัวมาก ไมเคิลจึงได้บอกว่าเขาก็กลัวเหมือนกัน แล้วทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ ในขณะที่ไมเคิลกำลังดูแลเจ้าแกะ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเชือกที่ร้อยขวดดัง เขาจึงได้ถามว่าใคร แต่ก็ไม่มีใครตอบ เขาเลยชักมีดพกออกมา ก่อนที่จะตะโกนไล่ให้มันออกไป แต่แล้วเสียงน่ากลัวก็ได้ดังขึ้น ก่อนจะเงียบลง แล้วปรากฏเป็นร่างแม่ของเขาเดินเข้ามาในคอก เธอเดินเข้ามาใกล้เขาจนเขากลัวมากและหลับตาลงเพื่อหนีภาพตรงหน้า พอลืมตาขึ้นมาอีกทีก็กลายเป็นว่าเธอนั้นได้หายไปแล้ว แต่ปรากฏว่าเธอมาอยู่ข้างหลังแทน แล้วจู่ๆมีดในมือของเขามันก็ถูกบังคับให้ปาดคอตัวเอง เขาจึงพยายามสู้สุดฤทธิ์และในที่สุดเขาก็สามารถรอดมาได้ ก่อนจะรีบวิ่งกลับเข้ามาในบ้าน และนั่งคิดถึงสิ่งที่ตัวเองเห็น และมองมีดในมือ ตกดึก ลุยส์นั้นได้หลับอยู่ข้างๆพ่อ ก่อนที่ประตูห้องมันจะถูกเปิดออก และเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเข้ามา มันขึ้นมาบนเตียง ซึ่งลุยส์นั้นก็รู้ตัว แต่ก็แกล้งทำเป็นหลับ จนสุดท้ายมันค่อยๆเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จนเธอรู้สึกได้ว่ามันอยู่ข้างหลังของเธอ และกำลังทำอะไรบางอย่างกับพ่อของเธออยู่ หญิงสาวจึงได้รวบรวมความกล้าและหันกลับไป ก่อนจะพบว่าพ่อของเธอนั้นได้หายไปแล้ว เธอจึงพยายามมองหาพ่อ ก่อนจะพบว่าพ่อนั้นติดอยู่บนฝ้าเพดาน เขาพยายามยื่นมือขอความช่วยเหลือ แล้วจู่ๆก็ได้มีเสียงกระซิบบอกว่าให้มองไปที่มือ ก่อนที่ลุยส์จะสะดุ้งตื่นขึ้นมาในเช้าวันอาทิตย์ พ่อของเธอนั้นยังคงนอนอยู่ข้างๆเธอ ซึ่งเธอก็สังเกตเห็นรอยบนคอพ่อ ลุยส์จึงพยายามตามหาน้องชาย แต่ก็ไม่เจอ ก่อนที่จะมีคนมาเคาะประตูทำให้เธอตกใจ และเมื่อเปิดประตูมาเธอก็ได้พบเจอเข้ากับเด็กหญิงคนหนึ่งเธอแนะนำตัวว่าเธอเป็นหลานของชาลีโทรมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่มีใครรับสายลุยส์จึงได้บอกว่าพอดีเธอถอดสายน่ะหลานสาวของชาลีได้บอกว่าตาของเธอนั้นได้ตายแล้วเขายิงตัวตายเมื่อ2 คืนก่อนทำเอาลุยส์ถึงกับสติแตกไม่รู้จะรับมือกับมันยังไงดีเธอสูญเสียมาเยอะเกินไปแล้วแต่เธอดีใจที่มีคนมาบ้านและบอกให้เด็กสาวเข้าบ้านมาก่อนตอนนี้พ่อของเธอกำลังไอเธอจะไปดูพ่อสักแป๊บแต่แล้วเด็กสาวก็ได้พูดขึ้นว่านี่ลุยส์ได้กลิ่นบ้างไหมก่อนที่เธอจะยิ้มออกมาซึ่งลุยส์ก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่คนเด็กสาวนั้นได้บอกว่าเธอได้กลิ่นนะเขากำลังเน่าลุยส์ที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้รีบวิ่งไปดูพ่อของเธอแต่ก็พบว่าเขายังปกติอยู่ก่อนจะออกมาไล่เจ้าซาตานแต่มันหายไปแล้วโผล่มาข้างๆแทนมันย้ำว่าพ่อของเธอกำลังเน่าอย่างเดียวดายลุยส์จึงได้ร้องไล่มันก่อนที่มันจะพูดคำสุดท้ายว่าเดียวดายแล้วก็จากไปเมื่อพบว่ามันไปแล้วเธอจึงได้ปิดประตูก่อนจะโทรหาน้องแต่ก็ไม่มีใครรับสายเป็นจังหวะเดียวกันกับที่พยาบาลได้มาก่อนจะบอกว่าขอโทษที่มาสายแล้วรีบไปดูแลคนไข้เธอจุดเทียนพระแม่มารีแล้วนั่งลงถัก knitting ตามปกติทางด้านของลุยส์ก็ได้ต่อสายโทรศัพท์โทรหาน้องชายซึ่งเขาก็รับสายแล้วบอกว่าขอโทษนะเขาจะไม่อยู่ที่นี่แล้วลุยส์จึงบอกว่าไม่ได้จะทิ้งกันไปอย่างนี้เหรอไมเคิลจึงได้อ้างว่าคนที่บ้านโทรตามแต่ลุยส์ก็ถามทำไมไม่บอกกันล่ะไมเคิลจึงได้บอกว่ายังไงพี่ก็จะอยู่ที่นั่นนี่นาลุยส์จึงได้ร้องไห้และบอกว่าไมเคิลทิ้งเธอพยาบาลที่นั่งฟังก็แอบอมยิ้มแปลกๆไมเคิลได้บอกว่าลุยส์พี่ต้องหนีออกมานะเธอจึงได้บอกว่าไมเคิลเป็นน้องชายเธอเธอเหลือแค่เขาคนเดียวจะทิ้งกันไปอย่างนี้เลยเหรอแต่ไมเคิลก็บอกว่าเขารักภรรยาและลูกๆพวกเขาคือทุกอย่างของเขาชีวิตของเขาเขายังไม่อยากตายตอนนี้ลุยส์จึงได้ถามว่าแล้วพ่อล่ะจะทิ้งไปไม่สนใจกันเลยเหรอไมเคิลจึงได้บอกว่าพ่อตายแล้วมันจะไม่รออีกต่อไปเราต้องเอาตัวรอดก่อนพูดจบก็รีบตัดสายทิ้งทำเอาลุยส์ถึงกับโกรธมากเธอขว้างโทรศัพท์ทิ้งและนั่งลงสงบสติอารมณ์ก่อนที่ทันใดนั้นเธอจะได้ยินเสียงนางพยาบาลร้องเธอเอาไม้ถัก knitting แทงแก้มตัวเองจนทะลุในตอนนี้คุณพยาบาลควบคุมตัวเองไม่ได้เลยเธอตะโกนให้ลุยส์หนีไปแต่เธอก็พุ่งเข้าใส่ลุยส์แล้วจับเธอกระแทกกับประตูจนสลบไปในตอนนี้คุณพยาบาลไม่อาจควบคุมตัวเองได้เธอร้องขอให้พระเจ้าช่วยแต่ก็ไม่เป็นผลก่อนจะเอาไม้ถักแทงตาตัวเองเสียงของซาตานมันคอยสั่งให้เธอทำตามและในที่สุดเธอก็ตายเพราะซาตานเอาวิญญาณเธอไป ทางด้านของไมเคิลทันทีที่เขากลับบ้านมาก็กลับพบว่าไม่เจอใคร จึงได้ลองโทรหาภรรยา ก่อนจะพบว่ามีเสียงมือถือดังมาจากในครัว และพบว่าภรรยาของเขาก็ตายอยู่ที่พื้นครัว นั่นทำให้ไมเคิลใจสลายไม่อาจจะทนความสูญเสียไหว เขาจึงได้เอามีดพกในมือปาดคอตัวเองหวังตายตาม แต่พอปาดเสร็จก็กลายเป็นว่ามันไม่มีศพแล้ว ซาตานมันได้หลอกให้เขาหลงกล แม้ว่าไมเคิลจะพยายามห้ามเลือดตัวเอง แต่ก็ไม่ทัน เขาปาดมันลึกเกินไปทำให้ซาตานสามารถเอาวิญญาณเขาไปได้สำเร็จ ส่วนภรรยาและลูกๆ ก็เพิ่งจะกลับมาถึงบ้าน และได้พบเข้ากับศพของไมเคิลพอดี ทางด้านของลุยส์ เธอได้ตื่นขึ้นมาเพราะเสียงโทรศัพท์ดัง เธอได้มองไปที่พ่อ พลางบอกว่าขอโทษจริงๆ ก่อนจะพยุงตัวเองหนีออกมาจากบ้าน แต่ก็ดันกลิ้งตกบันไดลงมา ก่อนที่เธอจะมองไปที่ประตูบ้าน มันยิ่งทำให้ช้ำใจ เธอไม่อาจจะทิ้งพ่อไปได้จริงๆ ลุยส์จึงได้กลับเข้าไปหาพ่อ เธอบอกกับพ่อว่าเธออยู่นี่ แล้วทันใดนั้น เสียงของไมเคิลก็ดังขึ้น ร้องขอความช่วยเหลือมาจากข้างนอก แต่เธอรู้ดีว่านั่นไม่ใช่น้องชายของเธอ เธอเลยตะโกนไล่มันออกไป แล้วเทียนในโหลมันก็ได้ดับลง พ่อของเธอเริ่มไอและหายใจลำบาก เธอจึงได้หันไปมองที่ประตู ก่อนที่จะพบว่ามันถูกเปิดอยู่ และเมื่อหันกลับมาหาพ่ออีกที เธอก็ได้ร้องขอว่าอย่าทิ้งเธอไปเลย เธอไม่เหลือใครแล้ว แต่พ่อของเธอก็ได้หยุดหายใจไปแล้ว ซาตานได้เอาวิญญาณเขาไปตามที่มันต้องการ ลุยส์เสียใจและเจ็บปวดมาก เธอไม่เหลือใครเลย เสียงประตูถูกเปิดออก เธอเห็นว่ากำลังมีคนเข้ามา ลุยส์จึงสติหลุด เพ้อคิดว่าจะเป็นแม่ เธอจึงได้หันไปมองที่ประตู ก่อนที่จะพบว่าร่างของพ่อเธอลุกพุ่งเข้ามาจัดการเธอ และสุดท้ายลุยส์ก็กลายเป็นเหยื่อของซาตานไปอีกคน แล้วหนังก็ได้ตัดจบลง เป็นไงกันบ้างครับ กับหนังเรื่อง The Dark and the Wicked เฮี้ยนหลอนซ่อนวิญญาณ ปี 2020 ถือว่าเป็นหนังผีที่บริสุทธิ์ ตรงไปตรงมาขายซะน่ากลัวไปเลย ไม่ได้มีประเด็นอะไรซับซ้อนเป็น Back to Basic ที่ดูเอาลุ้นจากจังหวะตุ้งแช่ก็ต้องบอกว่าได้ผล และเพิ่มด้วยการใช้ความมืดให้เข้ากับคอนเซปต์ของหนังที่มันเปลี่ยนบรรยากาศของบ้าน และฟาร์มที่แสนจะเวิ้งว้างให้ดูไม่น่าไว้วางใจ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่หนังผีเรื่องหนึ่งควรจะมี เรื่องนี้ก็มีให้เราครบแหละ แต่มันก็เป็นแค่ความบันเทิงที่อยู่ได้แค่ชั่วคราว เมื่อทุกอย่างจบลงมันก็เป็นแค่การเข้าบ้านผีสิง ที่ออกมาปุ๊บทุกอย่างก็กลับสู่ความปกติ ถ้าใครที่อ่อนไหวกับความมืดและการหลอกแบบต่อหน้าต่อตา ก็น่าจะกลัวหนังเรื่องนี้อยู่นะครับ เพราะหนังเรื่องนี้ใช้สอยจังหวะพวกนี้คุ้มอยู่ และการที่หนังใช้คนแก่เป็นเหมือนตัวละครที่คาดเดาไม่ได้เข้ามาเสริมอีก มันยิ่งไปกันใหญ่ทำให้นึกถึงเรื่อง Relic เมื่อปี 2019 แต่ก็ยังไม่เฮี้ยนคนแก่เท่า The Visit และ It Chapter 2 นะครับ เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้ได้คะแนน IMDb ไป 6.1 คะแนน ส่วนจากเว็บ Tomatoes ได้ไป 91%ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินอ้วนน้อย ส่วนผมเลเวอร์แนนขอตัวลาไปก่อน สวัสดี